ให้กับอาจารย์หวานกับอาจารย์ไม้หนึ่งครับมาร่วมด้วยช่วยเขาดาวกับพวกเรา
ค่ะสวัสดีพี่น้องผู้เชื่อมั่นและศรัทธาในประชาธิปไตยทุกท่านค่ะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนผู้ มุ่งไปสู่การเลือกตั้งก่อนปฏิรูปประเทศไทยครับ นะครับแล้วเราก็คงจะรออีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้น
ค่ะ
หลังจากปีใหม่เราก็รอเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนเพื่อที่จะยืนยันว่าบัตรประชาชนมีอำนาจมากกว่าอาวุธทุกชนิดในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะพี่น้องคะก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าที่รู้สึกว่ามันจะไร้รอยต่อเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าปีสำหรับพี่น้องประชาชนนั้นนะคะเราต้องการให้เป็นปีแห่งชัยชนะเท่านั้นใช่ไหมคะ นะเพราะว่าเราต่อสู้กันมายาวนานเหลือเกินนะคะนับตั้งแต่ สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า เป็นต้นมาจนถึงบัดนี้นะคะซึ่งถ้าปีหน้ามันก็จะย่างเข้าสู่ปีที่แปดแล้วใช่ไหมคุณไม้หนึ่งนะคะสำหรับการรัฐประหารอัปยศนะคะที่ทำให้เกิดวิกฤตทางการเมืองวิกฤตประชาธิปไตยมาอย่างยืดเยื้อยาวนานนะคะและ ไม่ว่าประชาชนนะคะจะ เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงประเทศไปเป็นประชาธิปไตยเพียงใดนะคะก็ดูเหมือนว่า ผู้ที่เป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยนั้นเขาไม่ได้ยอมง่ายๆนะคะณวันนี้ณเวลาขณะนี้นะคะอีกฝากฝั่งหนึ่งของ พื้นที่นะคะใน เขตกรุงเทพและปริมณฑลนั้นเราก็คงจะทราบดีว่ามีการชุมนุมนะคะของผู้ที่จ้องทำลายล้างประชาธิปไตยอยู่พร้อมๆกันนะคะ ซึ่ง คุณไม้หนึ่งอยากจะให้วิเคราะห์สถานการณ์ โดยรวมของปีที่ผ่านมานะคะและข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อไป
ครับก็ตอนนี้นะครับพี่น้องหลายหลายฝ่ายนะครับก็วิตกกังวลเรื่องท่าทีของกองทัพนะครับ ก็มีข่าวข่าวการเคลื่อนกำลังพลที่นั่นที่นี่นะฮะแล้วก็ประกอบกับการออกมาให้สัมภาษณ์ ของท่านผบ.กองทัพบก กองทัพบกนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ก็อยากจะชี้แจงกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วการเคลื่อนไหวของกองกำลังหน่วยต่างๆนะครับได้มีการเคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเปิดสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพียงแต่ข้อมูลเก่าที่เอามาอัปเดตแล้วสร้างความหวาดระแวงให้กับพวกเราใหม่ก็เพราะมาประกอบกับท่าทีและประโยคทอง ที่ส่งท้ายปีนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีสื่อมวลชนไปถามว่า ประตูการรัฐประหารจะปิด จะปิดตายเหมือนกับท่านที่เคยสื่อสารมาก่อนหน้านี้หรือไม่นะฮะครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับพูดแบบเหยียบเรือสองแคมที่ว่า ประตูการรัฐประหารหรือการปฏิวัติ
ค่ะ
ในความรู้สึกของทหารนั้นไม่ปิดและไม่เปิดนะครับซึ่งรู้สึกว่าเป็นการใช้คำกริยาที่อธิบายยากนะฮะเพราะว่าอากับอาการของประตูมีอยู่สองอย่างเท่านั้นนะฮะก็คือไม่ปิดก็เปิดนะครับแม้ว่าจะมันเป็นจะเป็นการแง้มแง้มแย้มแย้มก็ถือว่าประตูนั้นเปิดอยู่นะฮะเพราะว่าถ้าไม่เปิดก็หมายถึงการลั่นด่านและปิดประตูนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ที่พลเอกประยุทธ์เคยบอกไว้ว่าประตูการรัฐประหารนั้นปิดสนิทตอนนี้
ค่ะ
กลับเพิ่มตัวบวกขยายพื้นที่ของกองทัพนะฮะเหมือนกับการที่จะต้องการแชร์อำนาจของรัฐบาลที่กำลังร่วมกันเดินหน้ากับประชาชนและพรรคการเมืองที่สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยอันมีการเลือกตั้งว่าสำคัญที่สุดนะครับก็เข้ามาก้าวก่ายนะฮะอาจารย์หวานขอขยายความอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของเมืองไทยนะครับ ก็เป็นเพราะว่า มีการขยายอำนาจของตัวเองนะครับมาโดยตลอดนะฮะหากในยุคปัจจุบันเราจะเห็นว่าปัญหาวิกฤตในปัจจุบันนี้เริ่มจากการขยายอำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับพี่น้อง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขยายอำนาจตัวเองอย่างไรนะฮะจริงๆผมก็เคยพูดกับพี่น้องณเวทีกวปที่สมุทรปราการไปแล้วนะครับว่าอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนั้น มี มีในการวิเคราะห์นะฮะหรือว่าเข้าร่วมในการพิจารณาลงความเห็นว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ผิดหรือละเมิดรัฐธรรมนูญหรือไม่เท่านั้นโดยอัตโดยออโตเมติกหรือโดยอัตโนมัตินะครับและในส่วนของพรบทั่วไปเมื่อมีการแก้ไขในรัฐสภาหรือว่ามีการยื่นเพื่อผ่านมติของสมาชิกรัฐสภานะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีผู้ร้องเรียนโดยผ่านอัยการสูงสุดหรือไม่อัยการสูงสุดพิจารณาแล้วว่าขัดรัฐธรรมนูญก็จึงจะส่งมาให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะในส่วนที่ผมบอกว่าเป็นการขยายอำนาจก็คืออำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสมาชิกวุฒิสภานั้น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวก่ายเพราะว่าอำนาจส่วนนี้เป็นอำนาจสูงสุดของตัวแทนประชาชนซึ่งได้รับการเลือกตั้งและมอบหมายจากมหาปวง มาจากประชาชนชาวไทยเท่านั้นให้มีอำนาจในส่วนนี้องค์กรอิสระหรือว่าองค์กรอื่นใดนะฮะที่ไม่ได้เป็นสมาชิกรัฐสภาไม่มีอำนาจนี่คือการก้าวก่ายลามปามอำนาจของประชาชนซึ่งเป็นหัวใจในการเกิดวิกฤตจริงๆของความขัดแย้งทางการเมืองนะฮะในการลามปามอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่งปรากฏนะครับกับองค์กรอิสระ องค์กรนี้ เรียกว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะฮะเราจะเห็นว่าถ้าหากพี่น้องไปดูหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในรัฐธรรมนูญนะครับระบุไว้สิบเอ็ดข้อ ทั้งสิบเอ็ดข้อนะฮะสรุป รวบใจความแล้วจะมีสาระหลักเป็นประการเดียวก็คือ กกต.คุณช่วยทำหน้าที่ทั้งสิบเอ็ดข้อเพื่อให้มีการเลือกตั้งสำเร็จผลเท่านั้นครับพี่น้อง ไม่มีหน้าที่ข้อใดข้อหนึ่งของกกต.ที่จะระบุว่าคุณช่วยให้คำแนะนำดีๆกับรัฐบาลที่รักษาการอยู่หรือว่ารัฐหรือว่ารัฐบาลที่กำลังเดินหน้าให้ประเทศนี้มีการเลือกตั้งนี่คือการก้าวก่ายขยายอำนาจขององค์กรอิสระอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับพี่น้องจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการการเลือกตั้งและกองทัพ องค์กรเหล่านี้ลามปามอำนาจของปวงชนชาวไทยที่ต้องการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งครับ นะครับอาจารย์หวานครับ
ค่ะนะคะ คุณไม้หนึ่งก็พูดถึง องค์กรกกตนะคะ ก็ล่าสุดขอแจ้งข่าวให้พี่น้องอาจจะได้ทราบบ้างแล้วนะว่าเหตุในภาคใต้นั้นก็ยังมีความ ไม่สามารถที่จะนะคะจัดการลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะได้อย่างเรียบร้อยนะคะแต่ก็บางเขตก็สำเร็จได้นะคะแต่ว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่น้องคงทราบข่าวบ้างแล้วนะคะ ก็ล่าสุดนั้นนะคะ นายเมธี ณ นครนะประธานกกต.สุราษฎร์ธานีนะคะได้ทำหนังสือลาออกจากตำแหน่งนะคะโดยก็ร่วมกันกับพวกผู้อำนวยการกกต.ประจำเขตเลือกตั้งนะคะและก็กกต.เลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งทั้งหกเขตรวมทั้งหมดสามสิบเจ็ดคนนะคะแล้วก็วันนี้ได้ลาออกไปค่ะจำชื่อนี้ไว้เลยค่ะพี่น้อง นายเมธี ณ นครนะคะไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่นะคะได้ลาออกไปแล้วค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่คิดจะมาทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งก็ไม่ควรมาสมัครตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ นายเมธีณนครนะคะ ชื่อนี้นะคะ ประชาชนจะจำกันตลอดไปนะคะ นายเมธีณนคร ประธานกกตสุราษฎร์ธานีค่ะนะคะ ต่อไปนี้นะคะพี่น้องเราจะจำชื่อคนเหล่านี้ จะไม่ให้กลับมารับตำแหน่งอะไรอะไรอีกเลยใช่ไหมคะ หมดอนาคตไปนะคะได้แล้วนะคะ จากการรับตำแหน่งนะคะ พอพวกเราเผลอค่ะพี่น้อง คนเหล่านี้จะวนเวียนเข้ามานะคะ มาเป็นกกต.ประจำจังหวัด ปปช.ประจำจังหวัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นเราเผลอมากๆ ก็อาจจะมาพยายามสมัครเป็นสว กกต.กลาง ปปช.กสม.นะคะ ศาลรัฐธรรมนูญอีกมากมายนะคะ เพราะคิดว่าพี่น้องประชาชนจำชื่อคนเหล่านี้ไม่ได้นะคะว่าในภาวะวิกฤตเช่นนี้แทนที่พวกท่าน จะแสวงหาวิธีการต่างๆ เพื่อให้ว่าที่สมาชิกรัฐสภาของเรานะคะ ผู้กล้าหาญในการที่จะเสนอตัวเข้ามาเป็น ผู้แทนของประชาชน สามารถที่จะเดินทางเข้ามาสมัครรับเลือกตั้งได้อย่างปลอดภัยนะคะ แต่ไม่พยายามแสวงหาวิธีการใดๆเลยนะคะ ไปจนมุมกับวิธีการ ต่ำช้านะคะ โดยอาศัยคุณป้าคุณยายสูงอายุมาใส่ผ้าถุงนะคะ มาใส่ผ้าถุงนั่ง แล้วก็บอกว่าถ้าใครเข้ามาใกล้นะคะ ก็จะมีการร้องโวยวายนะคะ ว่าจะ ถูกขืนใจนะคะ มันเป็นวิธีการที่อัปยศนะคะสำหรับผู้หญิงที่คิดว่าจะมาทำวิธีการเช่นนี้เพื่อขัดขวาง การเปิดรัฐสภาของของประชาชนนะคุณไม้หนึ่งนะคะ เราก็จะช่วยกันจดจำชื่อของคนที่ทรยศต่อประชาชน อย่างเช่นนายเมธีณนครใช่ไหมคะ อย่าให้ได้กลับเข้ามากินเงินเดือนอะไรของประชาชนอีกแม้แต่บาทเดียวเลยใช่ไหม ค่ะ
ครับอาจารย์หวานครับก็ในเรื่องของส่วนของนายเมธีณนครนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือพอถึงเวลาเราเปิดพื้นที่
ค่ะ
ให้มีการแต่งตั้งหรือการสรรหาเนี่ยไอ้พวกที่ไม่สามารถที่จะกล้าเสนอหน้าให้ประชาชนเลือกทั้งหลายนะฮะก็จะพยายามเบียดแทรกตัวเองเข้ามาอยู่ในส่วนนี้นะครับอันนี้เป็นสภาพที่เป็นจริงอยู่ในสังคมไทยนะครับก็เหมือนกับในรัฐสภานะครับ ก็ส่วนใหญ่ยึดโยงกับประชาชน และประชาชนเลือกตั้งได้ และในส่วนน้อยนะครับในส่วนของสวประชาชนเลือกตั้งไม่ได้และแก้จะให้มันเลือกตั้งได้มันก็ไม่ให้เราแก้นะฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้นะครับก็เห็นไอ้พวกกบฏสัตว์ปีกกบฏของสุเทพเทือกสุบรรณนะครับก็รวมตัวกันเสนอเสนอแนวทางนะครับขอเบียดแทรกตัวเองไอ้เสียงส่วนน้อยนะครับแห่กันมา
ค่ะ ค่ะ
ได้แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เทียบได้สัดส่วนเท่าไหร่กับประชากรไทยที่เกือบ เจ็ดสิบ ล้านคนครับพี่น้อง เป็นส่วนน้อยเหมือนกับน้ำหยดเดียวในมหาสมุทรหรือว่าปากอ่าวสมุทรปราการนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นส่วนที่น้อยมากแต่ เราก็รับรู้ว่าพัฒนาการของประเทศด้อยพัฒนาของเรายังต้องวิวัฒนาการไปตามลำดับ รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เลยได้เสนอแนวทางการปฏิรูปการเมืองนะฮะ
ค่ะ
ด้วยการเสนอสภาปฏิรูปการเมืองซึ่งเป็นสภาคู่ขนานนะครับคู่ขนานไปกับการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์และเมื่อเราเปิดรัฐสภาใหม่ซึ่งมาจากสภาประชาชนนะครับ
ค่ะ
พี่น้องต้องชัดเจนตรงนี้นะครับว่าประเทศไทยมีสภาประชาชนอยู่แล้ว สภาประชาชนของเราก็คือรัฐสภา ทำไมผมถึงบอกว่ารัฐสภาคือประชาชนก็เพราะว่าประชาชนเลือกตัวแทนเข้าไปและในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ก็จะเลือกตัวแทนของประชาชนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น ประเทศไทยไม่ต้องการสภาหาเหวอะไรนอกจากรัฐสภาใช่ไหมพี่น้อง เพราะว่ารัฐสภาคือสภาประชาชนแต่รัฐบาลนี้ก็ยังเปิดพื้นที่ให้พวกไม่กล้าลงไปเลือกตั้งนะฮะโดยการเปิดเสนอโครงสร้างของสภาปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปประเทศไทยให้มีองค์คณะ สิบเอ็ด คน เลือกสมาชิกสภาปฏิรูปการเมืองได้ สองพัน แล้วคัดกรองจาก สองพัน ให้เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน พื้นที่ตรงนี้แหละครับเปิดโอกาสให้พวกขุนศึกทั้งหลาย นักวิชาการทั้งหลายไอ้พวกอีลีทชนชั้นสูงทั้งหลายที่คิดว่าตัวเองอัจฉริยะเลิศเลอเหนือจากประชากรไทยทั่วไปที่เขายอมรับความเป็นภราดรภาพมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเสมอกันแต่เมื่อประเทศนี้มันยังด้อยพัฒนายังมีอำนาจโครงสร้างแบบรัฐซ้อนรัฐ รัฐบาลนี้เปิดพื้นที่ให้เพราะนั้นขอเรียกร้องให้ พวกคุณมาอยู่ในพื้นที่นี้และเปิดให้สภาประชาชนที่แท้จริง ที่ไม่ใช่สภาประชาชนจอมปลอมได้เดินหน้าไปด้วยการเลือกตั้งสองกุมภานะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นทหารพวกบุคคลที่พยายามเบียดแทรกตัวเองมาอยู่ในองค์กรอิสระหรือว่าพวกที่มีคุณงามความดีทั้งหลายนะครับ ได้เข้ามาใช้พื้นที่ที่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเสนอให้และก็ถูกต้องชอบธรรมแล้วนะครับพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่คุณถอนตัว จากการลงสมัครการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าถือว่าท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันปฏิรูปประเทศไทยในระยะเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่รัฐสภาใหม่หลังจากสองกุมภาพันธ์จะไม่มีพรรคอัปปีจังไรอย่างพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเปิดสภา นี่เป็นการปฏิรูปการเมืองที่ดีเยี่ยมที่สุดนะครับแล้วก็ขอเรียกร้องในลำดับที่สอง คุณไม่ลงสมัคร ให้ประชาชนเลือกแล้วขอให้สมาชิกของ พรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่ไปใช้สิทธิ์ด้วยเพราะนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะปลอดพรรคการเมืองที่เป็นปฏิปักษ์ประชาชนนี้ได้ถึงแปดปีเต็มๆก็คือสองสมัยของรัฐสภาพี่น้อง
ค่ะ ก็ให้สูญพันธุ์ไปเลยนะคะ เพราะว่ากลุ่มการเมืองนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เคยเป็นพรรคการเมืองมาตั้งแต่แรกก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เราก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ ว่าคนเหล่านี้ รวมตัวกันนะคะ โดยเจตนารมณ์ดั้งเดิมนั้นก็เพื่อต่อต้านคณะราษฎรที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ สองสี่เจ็ดห้า นะคะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมคะพี่น้องที่ทำไม นะคะ คนเหล่านี้มารวมตัวกัน เรียกตัวเองเป็นพรรคการเมือง แต่ที่จริงแล้วมีนะคะแนวคิดและมีพฤติกรรมที่ต่อต้านเป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยมาโดยตลอดเลยใช่ไหม นะคะ แล้วเราก็ต้องทนอยู่นะคะ โดยมีคนเหล่านี้นะมาเรียกตัวเองเป็นพรรคการเมืองนะคะ แต่คอยจ้องหาโอกาสตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนฝ่ายทหารให้มายึดอำนาจ แล้วก็จะคอยตักตวงผลประโยชน์โดยการเข้ามาเป็นรัฐบาลนะคะ เข้ามาเป็นรัฐบาลก็จะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ มีแต่จะไปสมรู้ร่วมคิดนะคะ กับการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐชั้นสูงนะคะ แล้วก็นำมาซึ่งปัญหาที่หมักหมมมามากมายนะคะ อย่างต่อเนื่องจนประเทศไทยเรานะคะ แปดสิบ กว่าปีของการเป็นประชาธิปไตยนะคะ เราจึงต้องจมปลักอยู่ในวังวนของการรัฐประหารและการปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ เพราะแต่ละครั้งที่มีการรัฐประหารก็หมายความว่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันที่ตรวจสอบไม่ได้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ การที่จะมีแก้การแก้กฎหมายเพื่อให้มีการตรวจสอบรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างยุติธรรมเป็นธรรมนะคะ จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าตราบใดยังมีการรัฐประหารนะคะ ยิ่งมีรัฐประหาร ยิ่งมีการทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้ออ้าง ของนะคะม็อบกบฏนะคะในหลายหลากหลายรูปแบบหลายกลุ่มที่อยู่ที่บริเวณถนนราชดำเนินนะคะที่อ้างว่า จะต้องมีการเข้ามาล้างบางอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้มีการ แก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะพยายามที่จะเรียกร้อง ทหารและกองทัพให้มาเป็นฝ่ายพวกเขาแล้วก็กลับมายึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วอ้างเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะคะมันเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามเลยยิ่งเมื่อมีรัฐประหาร มากขึ้น เท่าไหร่นะคะยิ่งจะทำให้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยไม่ถูกแก้ไขและอย่างรากลึกลงไปมากขึ้นเท่านั้นค่ะนะคะคุณไม้หนึ่งนะคะพูดถึงกรณีของทางตำรวจบ้างพี่น้องคงอยากจะฟังนะคะว่า สถานการณ์ที่เรามีนะคะ พี่น้องที่มาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะแต่ขณะนี้ก็ทำงานด้วยความยากลำบากนะคะเหตุใดวันนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะออกมาตำหนิ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การรวมตัวกันของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเมื่อวันเมื่อวันศุกร์เนาะนะคะที่ผ่านมานะคะ ทำไมนายอภิสิทธิ์ถึง รู้สึกว่าร้อนรนเหลือเกินนะคะเขาหวาดกลัวอะไรถ้าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นจะลุกขึ้นมารวมตัวแล้วก็มีความตื่นตัวทางการเมืองกันขึ้นมาค่ะ
ครับ พี่น้องครับอาจารย์หวานครับ ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้นะฮะบทบาทหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหลังจากผ่านเหตุการณ์เลวร้ายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ตำรวจไม่ใช่เพียงแค่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาทำหน้าที่ในการดูแลนะครับการทำการทำงานของกกต.ซึ่งพยายามทำให้หน้าที่ของตัวเองพิกลพิการนะครับหลายฝ่ายบอกว่าให้กกต.เลื่อนสถานที่รับสมัครจากศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงไปอยู่ที่อื่นที่ปลอดภัยมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็แม้แต่ฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าในการข่าวที่ยืนยันชัดเจนก็คือในส่วนของแนวร่วมกปปส.นะครับก็คือคปท.เนี่ยก็จะเคลื่อนมาก่อเหตุจราจรขั้นสูงสุดนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังปักหลักนะฮะตั้งแนวรับนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้อง ต้อง เคารพข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งก็คือ เหตุการณ์ในวันนั้นตำรวจ ตั้งแนวรับ และพิทักษ์ กระบวนการเริ่มต้นของการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้บทบาทของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสายตาประชาชนชาวไทยโดยส่วนใหญ่ ก็คือตำรวจคือผู้พิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยครับ นี่คือสิ่ง ที่พรรคการเมืองปฏิปักษ์ประชาธิปไตยอย่างพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นแนวร่วมของทหารส่งเสริม ความชอบธรรมของทหารมาโดยเสมอมาไม่ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นเพราะนั้นเป็นเรื่องปกติเขาก็พยายามสร้างวาทกรรมได้พยายามทำลายพลัง
ค่ะ
และอำนาจ ที่มันเป็นอำนาจที่ตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าตามพรบความมั่นคงฉบับที่รัฐบาลได้นำเสนอมาตั้งแต่เปิดสมัยประชุมนี้ได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ที่ดูแลความมั่นคงแล้วก็รูปแบบนะฮะมาตรการทั้งหลายเป็นไปตามหลักวิธีสากลนะฮะไม่มีการใช้อาวุธกระสุนจริงอย่างมากมีเพียงลูกซองกระสุนยางเท่านั้นเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พรรคแนวร่วมทหารยอมรับไม่ได้ที่บทบาทของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีเหนือกองทัพทรราชในอดีตที่ผ่านมาของเมืองไทย
ค่ะนะคะ ก็ดูเหมือนว่าพอลูกพี่ นายอภิสิทธิ์นะคะขยับนะคะลูกน้องค่ะพี่น้องนะคะลูกน้องขยับตามทันทีนะคะลูกน้องของนายอภิสิทธิ์คือใครนะคะ นายนิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนค่ะนะคะ วันจันทร์ที่หก มกราคมนี้ นะคะนายนิรันดร์พิทักษ์วัชระนะคะ ได้เรียกให้รองผบตรค่ะพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาเข้าไปสอบสวนค่ะว่าทำรุนแรงเกินกว่าเหตุกับผู้ชุมนุมหรือเปล่า ลูกพี่ขยับลูกน้องขยับตามทันทีนะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนใช่ไหม นะคะไม่เคยปกป้องสิทธิของพี่น้องประชาชนแท้จริงเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะมาปกป้องกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นม็อบกบฏอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็กำลังเรียก ทางรองผบตรนะคะเข้าไปสอบสวนแล้วว่ากระทำเกินกว่าเหตุ
อย่าง
รับกันเป็นลูกๆแล้วค่ะคุณไม้หนึ่ง
ครับอย่างนั้นวันที่
หกมกราคมค่ะ
หกมกรา เราไปให้กำลังใจท่านดีไหมครับพี่น้องไปส่งให้ถึงปากประตูห้องกสมเลยแล้วดูว่าไอ้คณะกรรมการพิทักษ์สิทธิมนุษยโจรเนี่ย มันจะมีหน้าตาอย่างไรนะครับเมื่อเห็นว่ามวลมหาประชาชนที่ไม่จอมปลอมเป็นประชาชนที่ยืนอยู่บนหลักประชาธิปไตยสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยต่อไป อาจารย์หวาน
ค่ะเราก็คงจะพูดคุยกับพี่น้องนะคะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ ครับ แล้ว เดี๋ยวร้องเพลง
ฮะ
ให้พี่น้องฟังสักเพลงหนึ่งอาจารย์หวานเพลงทรายกับทะเลเป็นกำลังใจกับพี่น้องสักหน่อยนะครับ
มีด้วยเหรอ
ครับ ฟังอาจารย์หวานร้องเพลงไหมครับ
ไม่ได้ ไม่
ขอเพลงทรายกับทะเลครับ
เอางั้นเลยเหรอคะแล้วคุณไม้หนึ่งร้องด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวผมร้องเพลง
เอา ทำไมมาทิ้งกันแบบนี้คะมองไม่เห็นนะคะไม่ได้ใส่ไว้ พี่น้องอยากฟังแน่หรือเปล่า อยากฟังเหรอคะ